กับ bright violet นะฮะสมมุติว่าเราเอาสี พู่กันเนี้ยมันมีความอัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งก็คืออาจารย์จุ่มพู่กันเต็มด้ามเลย ลากไปลากมาให้สีติดพู่กันทั้งซ้ายและขวาทั้งหน้าและหลัง เอาปลายไปจุ่มม่วงครับปลายนะฮะปลายลากมาจะได้สองสีครับ อาจารย์ก็เติมดอกตูมปึ๊บ
อืม
เอาใหม่ฮะเอาปึ๊บแล้วก็จุ่มม่วง มันก็จะได้สองสีครับ
ได้อ่อนแก่ทีเดียว
ครับมันได้น้ำหนักเดียวแล้วลดการ เออซึ่งที่นี้ไม่ได้ อันนี้ต้องปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว one stroke ครับเนี่ยฮะพวกดอกตูมนี้
เราทำสองทีได้ดอกตูมเราทำตั้งหลายที
อย่ากลับมือเด็ด ไปนะ
เดี๋ยวอาจารย์ฝึกดอกตูมอย่างเดียวก็ได้ สมมติเอาลองเอาเขียวแก่มา
พี่หมู ฝึกดอกตูมอย่างเดียวก็ได้
เพราะดอกบานไม่ใช่เรา
ไปอย่างเดียว
เนี่ยฮะ
อยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่ตรงน้องอ่อนไปอย่างเดียวเราชอบเหมือนกัน
อ๋อเราหมุนกลับนะอาจารย์
ประจ
อาจารย์อย่างนี้นะอาจารย์ลองฝืนใจตัวเองปึ๊บพอผสมสีได้แล้ว พอเราแตะ กดเนี่ยกดเอาสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเข้าอะครับ พอยกก็สามเหลี่ยมออก สามเหลี่ยมตรงกันเลยครับ ไม่ต้องบิดพู่กัน เอาซื่อๆเสร็จแล้วก็ทำ
ดึงขึ้น
ดึงขึ้น เอาปลายแหลมเสร็จแล้วก็อันนี้ กุหลาบตูมเนี่ยเขาจะต้องมีตัวเลี้ยงตัวมาเกาะนะครับแล้วก็ลาก
ออกเลยเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
ใช่ไหมวันนี้จะได้แต่กุหลาบ
สมมติปลายแหลมอยู่ฝั่งก้นเนี่ยครับ ก็อันพอลากเข้าไปก็อยู่ตรงยอดพอดี ก็ระบายซื่อๆ เนื่องจากไอเนี้ย triangle อ่ะสามเหลี่ยมนะครับแปะลงไป แล้วก็ยกมือเบาๆ พร้อมยกมือเหมือนรำไทยเหมือนบิดเนี่ยครับเหมือนบิดข้อมือ
เอาละ เดี๋ยวได้รำเป็นกันเดียว
อันนี้ครับแล้วก็บิดนิดนึง ถ้ามันไม่ตรงบิดซ้ำได้ เพราะว่ามันยังเปียกอยู่ เสร็จแล้วก็อันนี้คือเบิร์นผมยังไม่ได้ผสมสีม่วงนะฮะ ก็จะได้ ถ้า
เป็นวิดีโออ่ะ
นี่ยังไม่รู้เป็นอย่างพยายามหัดเป็นเสียง ต้องใช้หมดเลย
แล้วก็เอาแดงมาเติม
แล้วก็แต้มสีแดงนิดเดียวแหมเราไม่ยุ่งกับ
เนี่ยครับมันจะนิดเดียว
ก่อนแล้วมาใส่กีบเลี้ยงเนี่ย
เราจะกังวลอ้าวโอเคนะฮะ เดี๋ยวเราเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมีอะไรอีกไหมฮะเดี๋ยวเอาจริงเลยครับ
ดูดอกขาว
ดอกขาว
ดอกขาวทำไปแล้ว
ผสม
ขาวล้วนๆขาวล้วน
อ๋อขาวล้วน
ก็ต้องเหลือ
ขาวล้วนก็ไม่ต้องว่า
ขาวล้วนแล้วเราจะไม่ใส่ข้างในเป็นสีอะไร
หรือว่าเป็นดอกมะลิหรือว่าอะไร